ถูกแล้ว
เหยียบเลยค่อยๆหลังถึงหน้า กินเฉยๆอ่ะ
มันอยู่สูง
ยกหินยกหิน ยกยก ว่าเป็นยกบ่ เพิ่นเห็นยกเอ้ยเพิ่นให้ลูกมันหินเนี่ย
สวัสดีครับ ยกครับ
บริจาคก็แล้วแล้วเดินเนี่ย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาบน มาบามาบนไว้ นะครับ ปักใส่ทำไมปักหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปัก ห้อง เพียนสาธุ บอกกล่าวเพิ่นสักคนตัว
แล้วถือดาบแล้วถือปืนเลย
ในแนวคำบอกอธิษฐานเอา
แล้วถือดาบแล้ว
กล่าวไป
ครับ
เอาไปเลยครับ เอา อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เราไปด้วยนี่
โต
ก็เอานี่เร็วๆ
มา สามโต
ที่หาหก
นะ ลูติ
สามสองศูนย์
โต ตั้งแต่
สาธุเด้อแม่ปู่ก็ได้ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าบ้านเทวดาภูมิบ้านภูมิเมือง มื้อนี้ลูกหลานมาบอกมากล่าว มาบายมาบนพ่อใหญ่ เอ่อนายวุฒิเชษฐ์ใจดี เกิดวันอังคาร เกิดวันที่หกวันอังคารพศสี่เจ็ด
วันยกหินยกขึ้นมาอธิษฐานเอา ให้สอบเขาไปนี่ได้
สิจับทหารอยู่วันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ให้สอบเขาได้จะสอบได้
ก็เลยอยากมาขอให้พ่อใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิบ้านภูมิเมือง
จุ่มน้ำมัน
อยู่กำน้ำให้กินอยู่กำดินให้อยู่กำฟ้าให้อยู่นี่ล่ะ
ออกมาพี่ออกมาหาป่าทั้งนี้ จุ่มน้ำมัน
มาขอ
อ่า
หายขอวอนขอคักๆแน่ๆ ลูกหลานมาสัญญาว่าสิให้ กองบุญกองบวช จักเจ็ดมือ
นี้
ก็ขอบอกขอกล่าวพ่อใหญ่กันว่าก็สิให้อีหลี ก็สิไหว้ขอไหว้พ่อใหญ่สิบนิ้วนี่ล่ะให้ซอย ให้ซอยให้เบิ่งให้แยงให้จับได้ใบดำเด้อพ่อใหญ่ก็ได้
อย่าไปเป่า สะบัดเอาลูก
ลูกหลานก็นับถือมาแต่ใดล่ะมาบอกมากล่าวมีอันใดก็มาหอดมาถึง ให้เบิ่งให้แยงให้นี่แน่เด้อพ่อใหญ่วันที่หนึ่ง
ทำไปมัน ห่อน
วันที่หนึ่งนี่ล่ะให้ได้ใบแดงขอหลายๆ
นี่
เพราะว่ามีภาระแม่ก็ป่วย
อืม
แม่ใหญ่ก็บ่สำบายก็ป่วยคือกันงวดรถงวดล่าอีก
อาทิตย์เราเตือนเอาสะบัด สะบัดแห้งๆ
ก็ ก็ขอขอไหว้พ่อใหญ่สิบนิ้วนี่ล่ะ คือลูกหลานก้าวนั่นล่ะ ไหนกองบวชพ่อใหญ่เด้อสาธุ จะเก็บมือพุ่นละ อ่ะเดี๋ยวมาจะเอาน้ำลูกน้ำหลานอะไรครับหัวใจหัวเดี๋ยวเอาไปปากหัน
เอานี่บ่
สาธุเอออะไรนี่ล่ะเอามาคำพูดดอกไม้ธูปเทียนกับบังสกุล บังสกุลเขาเอื้อนเจ้าบาทละหกพันหรือหกหมื่นล่ะ แม่มันยานทุติยสาธุ
จังหวะ เดี๋ยวเห็นอะไรกันตัวนั้นแล้วเสียของรถช่วงหันกันเลย
เอาล่ะเอาบังสกุลไปใส่ตู้ กราบแล้วเอาบังสกุลไปใส่ตู้
สวัสดีทุกคนครับผม ได้ผ่านได้ไปดำนะครับขอบคุณครับ มากับได้นะครับผม
ว้าวหมานหมานได้ลอตเตอรี่เป็นใบ รางวัลที่หนึ่งเป็นใบเลย
ครับก้อนบ่
นะเออกราบแล้วก็เอาหยอดเอาบังสกุลหยอดตู้
ครับ เอาหัวกับน้องเอฟซีเนี่ย ไปได้ไปดำไปดำไปดำตรงนั้น
เออ เอฟซีทั้งหลายก็ได้ขอไหว้ขอวอนเด้อนี่ปูพาน เราก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หม่องหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาก็เลยพาลูกมาเพิ่งพาอาศัยเล่า ให้เล่าเบิงเล่าแย่ง เอฟ ซีก็อธิษฐานซอยในเด้อแม่แม่ทั้งหลายก็ได้ <laughs> ให้เพิ่นทุกอย่างละเจ้าว่าบังสกุลเจ้าว่าอันใด นั่นละ ไอ้ ไปเรายกก้อนหินชนะกายเสียงศาสนา
ไอ้ยกก่อนมันลอยไปแล้วนะมันจะขึ้นเนาะ
เฮ้ยยกก้อนยกก้อนใดก็ขึ้นคือเก่าล่ะ อันเฮามีบุญมีวาสนายกมือใส่หัวซื่อ
ไปเจอแล้วทีนี้
ๆหุ่นยกขึ้นเพียงหัวสูงกว่าหัวคนละเออ
ออกไปพุ่น เออจะไปยก
ยกสามเทีย อืมเป็นวาสนามีอยู่ดอก สาธุเด้อก็ได้ ลูกหลานก็เพิ่งพาอาศัยตัวใหญ่มาก็ได้ละบัดนี้เราก็สิเพิ่งได้คือเก่าละจ้า
ดาบตอนนั้น ดาบ
ดาบดาบพ่อใหญ่เล่านี่ล่ะเล่าเลยแบกล้อรองหมด ภาคอีสานเฮาก็ดาบนี่ล่ะ
เอาชายถุงใส่กระเป๋าด้วยนะลูก เดี๋ยวไม่ได้เห็นนะ
แม่เป็นโยกอยู่ถาดเด็กไก มีพ่อใหญ่หนึ่งแล้วโยกบ่ขึ้นโยกก้อนหินนี่เสละแล้วโยกบ่ขึ้น
มันหนักแล้วเนาะ
จะว่าไม่ไงโผเราบ่กล้าโยกแล้วเนาะเราเห็นพ่อใหญ่นั่นโยกบ่ขึ้นนะ
เดี๋ยวครับผู้ใดอยากมากราบมาไหว้นะครับผม
มาตีของตีละข้างละตีของนี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตีข้องก่อนบ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมืองของสกายนะครับผม อันนี้ขึ้นเขตอำเภอหนองฮีหรืออำเภอหยัง
บ่สำคัญไอ้น้องนี่น้อง
ตำ คือหนองฮีบ่ขันคำ
แต่ว่าอยู่ฝั่งนั้นสิเป็นฝั่งบ่อพันขัน
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสุวรรณภูมินะครับผมคือบ้านผมที่สุวรรณภูมินะครับบ่อพันขันนี่
อืม
ชักเทียล่ะสามเทียบ่
สามเทีย
เอาผู้ดังแห้งแท้
ของมันก็จังสี่ล่ะมันอยู่
สาธุ บ่ได้มาโดนนะครับ ฮะ
แสดงว่าเขามาก่อน
นะครับเพิ่นก็ มากราบมาไหว้นะครับผมกับคนมา หลายอยู่ครับอยู่บ่อพันขันเด้อพี่น้อง ใครอยู่ไกลก็มาครับ เออเออ เป็นจังไดก็ให้มันเป็นไปพี่น้องเฮาบ่สามารถ กำหนดโชคชะตาได้
ว่าสิใต้กูนั่งกูก็ลืม
อืมแมวหันแมวรุดปากก็ขอให้ได้ใบแดงไก่หันหนาวเบิ่ง หันหนาวเบิ่งเลยว่าหัน
แม่มันยำนี่ล่ะ
งวดรวยกว่า งวดรวยกว่าแล้วมันหลายนั่นล่ะมันติดนิ้วพนมขอให้ได้ใบแดงเด้อ แนวไหนเนาะ
อีหลีน่ะกาย
เดี๋ยวไก่ไปย้อนไล่สดเบิ่ง
อ่ะแม่เสียอยู่ดิ
ตอน
อืม
ตอนแรกตอนแรกก็ว่าดำอยู่ไปมาแดง อันนี้ก็ต้องพอหลานเจ้าของพอดีครับ
นี่ยังว่าลาลอตเตอรี่เหรอ สี่ยามึงอะตัวใดตัวใดรางวัลที่หนึ่งอย่างเอฟโบ้
โอ ยรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่อย่างนี้ เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิยาสวัสดีครับ ตะกี้ไปบ้านขากว่าพันขันทะตะกี้กับตะกี้กับมาดูคือกันครับตะกี้กับมึน มา หา แต่ตีแต่บ้านนั้นบ้านนี้ครับตอนนี้ทราบแล้ว เอาซื้อทะเบียนรถเจ้าของนั่นแนวมันสิถือนั่น สี่ห้าหกกันมีปะห้าหก ไม่บอกในไลฟ์สดอีก ใครว่าได้บอกใช่พี่น้อง
นี่ขนาดเต เลขออกวันอังคารเนาะ
มันถึงขั้นอิหยังละบัดนี้บ่ฮู้จักนำเด้
กายจะวางสั่นต่อกาย
เฮียบอกเองไหม มันความดันขึ้นซะเนาะยาย คือก็ว่า